สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนิกาปราบพานค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งครูประจำชั้นชื่อ คุณครูชนาการด้วงกระโทก วันนี้จะมาฝึกอ่านสะกดคำสระอะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ฝึกอ่านสะกดคำสระอะ กออะกะ จออะจะ ตออะตะ ออะอะ ยออะยะ นออะนะ ลออะละ มออะมะ ชออะชะ ทออะทะ ผออะผะ สออะสะ ฝึกอ่านสะกดคำสระอา กออากา จออาจา ตออาตา ออาอา ยออายา นออานา ลออาลา มออามา ชออาชา ฉออาฉา ทออาถา หออาผา สออาสา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปิยธิดาบุญลุ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้จะมาฝึกอ่านสะกดคำสระอิ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ฝึกอ่านสะกดคำสระอิ กออิกิ ตออิติ บออิบิ ออิอิ ยออิยิ นออินิ วออิวิ ขออิขิ ผออิผิ สออิสิ ดออิดิ ฝึกอ่านสะกดคำสระอี กออีกี ดออีดี บออีบี ออีอี ยออียี นออีนี วออีวี ลออีลี ขออีขี ผออีผี สออีสี ฝออีฝี
สวัสดีครับ หนูชื่อเด็กชาย ราเมศทวีฉลาด ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้จะมาฝึกอ่านสะกดคำสระอึเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ ฝึกอ่านสะกดคำสระอึ กออึกึดออึดึ บออึบึ ออึอึ ยออึยึ นออึนึ วออึวลออึลึ ขออึขึ ผออึผึ สออึสึ หออึหึ ฝึกอ่านสะกดคำสระอือ กออือกือ ดออือดือ บออือบือ ออืออือ ยออือยือ นออือมือ วออือวือ ลออือลือ ขออือขือ ผออือผือ สออือสือ หออือหือ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง ชนิกาป่าพาดค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้จะมาฝึกอ่านสะกดคำสระเอค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ฝึกอ่านสะกดคำสระเอ กอเอเก จอเอเจ ตอเอเต อเอเอ คอเอเค นอเอเน ลอเอเล มอเอเม ชอเอเฉ ขอเอเข ซอเอเซ สอเอเส ฝึกอ่านสะกดคำสระแอ กอแอแก จอแอแจ ตอแอแต อแอแอ คอแอแค นอแอแน ลอแอแล มอแอแม ชอแอแฉ ขอแอแข ผอแอแผ หอแอแห สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเสกสรรชื่นคุ้ม ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้จะมาฝึกอ่านสะกดคำสระอึ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ ฝึกอ่านสะกดคำสระอึ กออึกึ ดออึดึ บออึบึ ออึอึ ยออึยึ นออึนึ วออึวึ ลออึลึ ขออึขึ ผออึผึ สออึสึ หออึหึ ฝึกอ่านสะกดคำสระอือ กออือกือ ดออือดือ บออือบือ ออืออือ ยออือยือ นออือนือ วออือวือ ลออือลือ ขออือขือ ผออือผือ สออือสือ หออือหือ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายราเมศ ทวิชลาด ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้จะมาฝึกอ่านสะกดคำสระอู เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ ฝึกอ่านสะกดคำสระอู กออูกู จออูจู ตออูตู ออูอู ยออูยู นออูนู ลออูลู มออูมู ชออูฉู ถออูถู ผออูผู สออูสู ฝึกอ่านสะกดคำสระอุ กออุกุ จออุจุ ตออุตุ ออุอุ ยออุยุ นออุนุ ลออุลุ มออุมุ ชออุชุ ทออุถุ ฝออุฟุ ผออุผุ สออุสุ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเศรษฐวุฒิเรืองลำ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้จะมาฝึกอ่านสะกดคำสระโอ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ ฝึกอ่านสะกดคำสระโอ กอโอโก จอโอจุ ตอโอโต อโอโอ ปอโอโป นอโอโน ลอโอโล ผอโอเพ ชอโอโช ขอโอโค ดอโอโด สอโอโส ฝึกอ่านสะกดคำสระโอ กอโอโก จอโอโจ ตอโอโต อโอโอ คอโอโคนอโอโน ลอโอโล มอโอโม ชอโอโฉ ขอโอโข ซอโอโซ สอโอโส สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปิยธิดาบุญรู้ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้จะมาฝึกอ่านสะกดคำสระแอะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ฝึกอ่านสะกดคำสระแอะ กอแอะแกะ ปอแอะแปะ ตอแอะแตะ อแอะแอะ คอแอะแคะ นอแอะแนะ ลอแอะและ มอแอะแมะ พอแอะแพะ ขอแอะแขะ ชอแอะแชะ สอแอะแสะ ฝึกอ่านสะกดคำสระเอะ กอเอะเกะ จอเอะเจ ตอเอะเตะ อเอะเอะ คอเอะเค นอเอะเนะ ลอเอะเละ บอเอะเบะ ขอเอะเขะ ชอเอะเชะ ปอเอะเปะ สอเอะเสะ